สำหรับใครนะครับที่ใช้เมาส์ Canon อี เอฟ เอ็ม ต่างๆนะครับอยากจะได้เลนส์ใหม่นะครับแต่เราไม่รู้ว่าจะเลือกซื้อเลนส์อะไรดีผมแนะนำครับ Sigma สิบหก เอฟ หนึ่งจุดสี่ เราไปฟังกันครับ สวัสดีครับผมต๋องZUNWONนะครับวันนี้ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆเลยนะครับวันนี้ผมได้เอาเลนส์ Sigma สิบหก เอฟ หนึ่งจุดสี่ ได้มา test ได้มาใช้แล้วก็ให้กับคุณผู้ชมได้ดูกันด้วยสิ่งที่ท่านกำลังเห็นอยู่นี้นะครับเป็นการถ่ายด้วยกล้อง M ห้าสิบ เลนส์ Sigma สิบหก เอฟ หนึ่งจุดสี่ นะครับน้ำหนักอยู่ที่ สี่ร้อยห้า กรัมนะครับพื้นผิวของเจ้าตัวเลนส์ค่อนข้างจะเป็นพลาสติกเกรดดีดูเรียบหรูดูแพงนี่แบบพอเวลาเอาไปใช้หรือเอาไปถ่ายงานมันจะดูเหมือนแบบว่ามันแพงเพราะว่า body หรืออะไรการออกแบบมันค่อนข้างที่จะสวยแล้วก็เรียบหรูนะครับเจ้าตัวนี้นะครับให้ค่า F ให้มาตั้ง หนึ่งจุดสี่ นะครับก่อนหน้านี้คือที่ผมก็ใช้เจ้าตัว Canon มาผมก็จะเลือกแต่เลนส์ Canon อะไรก็คือ Canon คือผมชอบสไตล์ของ Canon ทั้งหมดใช้ให้มันเป็นแค่ยี่ห้อหนึ่งยี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่งจนถึงมาวันนี้ผมก็เลยแบบว่าได้เปิดโลกว่าเจอเจ้าตัวเลนส์ Sigma สิบหก เอฟ หนึ่งจุดสี่ มาผมก็ได้มีโอกาสได้มาลองใช้รู้สึกแบบผมชอบชอบที่สุดก็คือหนึ่งเลยคือมันไม่ค่อยมีค่ายไหนนะครับที่แบบว่าจะทำระยะ สิบหก เอฟ หนึ่งจุดสี่ แล้วก็ราคาที่ค่อนข้างที่จะจับต้องได้ไม่แพงมากเหมาะกับมือใหม่อย่างพวกเรานะครับเลนส์ตัวนี้เหมาะกับอะไรนะฮะเหมาะกับการไปถ่าย vlog นะครับแล้วก็ถ่าย portrait ถ่ายภาพที่แบบว่าจะเป็นเลนส์วายนิดนึงเพราะว่าเจ้าเลนส์ตัวนี้มันให้ระยะมาที่ สิบหก มิลลิเมตรนะครับซึ่งมันค่อนข้างที่จะไปเลนส์วายแล้วก็เรื่องของการโฟกัสเจ้าตัวนี้ค่อนข้างที่จะโฟกัสได้แม่นยำแล้วก็คมแล้วก็ชัดด้วยมอเตอร์ไม่ต้องพูดถึงนะครับมอเตอร์ค่อนข้างที่ทำงานดีไม่มีเสียงเลยนะครับถึงมันจะมีแต่ว่าน้อยมากที่จะแบบสังเกตผมก็ยังจะเชียร์เจ้าตัว Sigma ระยะที่ สิบหก นะครับ เอฟ หนึ่งจุดสี่ เพราะว่าเจ้าตัวนี้มันค่อนข้างที่จะกว้างสามารถที่จะพกพาไปไหนต่อไหนได้นะฮะไม่ว่าเราจะเจอสถานการณ์ที่แบบว่าเฮ้ยข้างหน้าเนี่ยมันจะมีอะไรที่เราต้องถ่ายแล้วเราจะหยิบกล้องมาถ่ายเราก็ต้องมาเปลี่ยนเลนส์เปลี่ยนระยะผมว่าเจ้าเลนส์ตัวเนี้ยเลนส์เดียวจบจบก็คือหยิบออกมาปุ๊บถ้าเราอยากจะให้มันเบลอเราก็แค่เพิ่มระยะในการถ่ายเข้ามาใกล้ๆแบบนี้ครับ พอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บข้างหลังมันก็จะกลายเป็นเบลอมันมีค่า f ที่ หนึ่งจุดสี่ เราไม่ชอบแบบซูมเข้ามาใกล้ๆเราก็อยากได้ภาพที่เก็บรายละเอียดที่แบบว่ามีพื้นหลังมีอะไรที่มากมายนะฮะเราก็แค่ถอยหลังออกมา จะเนียงเลยประมาณนี้ครับผมนะฮะเจ้าตัว Sigma สิบหก เอฟ หนึ่งจุดสี่ เดี๋ยวผมจะให้ลองดูฟุตที่ผมถ่ายมาด้วยวิดีโอนะครับใช้ M ห้าสิบ กับ Sigma สิบหก เอฟ หนึ่งจุดสี่ ไปดูกันครับ